สวัสดีครับอยู่กับผมครับช่องพึ่งออนทัวร์ครับผมวันนี้มาขึ้นงานครับขึ้นยางครับต้นทางกิงแก้วครับปลายทางพม่าครับผมทั้งหมดเจ็ดร้อยเส้นครับผมปลายทางพมา่า รู้ว่าจะพอ่พอมาเนยชอบใช้อยางกันนะครับยางเล็กๆนะ เดันเรเาบนะชมกันเรื่อยๆครับผม

สูงน่าจะประมาณเท่านี้นะครับเลยครอบเส้นเดียวนะครับเลยครอบ

หนักถึงน่าจะประมาณสามโลได้นะนอย่างสามโลแบบนั่นแหล Ei, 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 ei,